สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศแคเรีย save ค่าไฟแค่ใช้แอร์แคเรียคนรักไม้ยืนยัน ถ้าสีงานไม้ต้องเบเยอร์ซูพรีม ซูเปอร์พาวเวอร์น้ำมันพรีเมียมสูตรใหม่จาก พี ที ที Station
สวัสดีครับข่าวค่ำ Nightly News มาแล้วครับพบกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาเช่นเคยสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงวันนี้อยู่ด้วยกันเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีหกห้านะครับวันพฤหัสบดีที่หนึ่งธันวาคม เริ่มต้นคืนนี้เตือนกันก่อนเลยครับเพราะว่าตำรวจเอาจริงปีหน้าเก้ามกราคมเป็นต้นไปใครที่ทำผิดกฎจราจรแล้วโดนตัดคะแนนจนเหลือศูนย์ท่านจะโดนพักใช้ใบขับขี่ห้ามขับรถทุกประเภทครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับกรมการขนส่งทางบกบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติธนาคารกรุงไทยพัฒนาแอปขับดีเพื่อเป็นระบบฐานข้อมูลบันทึกคะแนนความประพฤติของผู้ขับขี่และเป็นช่องทางชำระค่าปรับเริ่มบังคับใช้พร้อมกับพรบจราจรทางบกวันที่เก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับระบบนี้ผู้ขับขี่จะมีคนละสิบสองคะแนนครับเมื่อทำผิดกฎจราจรในยี่สิบฐานความผิดหรือไม่ยอมชำระค่าปรับท่านก็จะถูกตัดคะแนนตั้งแต่หนึ่งถึงสี่คะแนนแบบนี้ไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับความผิดนะครับถ้าเกิดถูกตัดจนเหลือศูนย์คะแนนเมื่อไหร่จะถูกพักใช้ใบขับขี่เก้าสิบวันและหากฝ่าฝืนใช้รถขณะถูกพักใบขับขี่จะมีโทษจำคุกสามเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หากถูกสั่งพักครบสี่ครั้งจะถูกเพิกถอนใบขับขี่ทันที ส่วนการคืนคะแนนมีสองรูปแบบครับคือเมื่อครบหนึ่งปีก็จะได้คืนอัตโนมัติหรือเมื่อเหลือน้อยกว่าหกคะแนนหรือศูนย์คะแนนแล้วผ่านการอบรมกับกรมการขนส่งทางบกซึ่งจะจัดปีละสองครั้งก็จะได้คะแนนคืนมาเช่นกัน ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบคะแนนหรือชำระค่าปรับผ่านเว็บไซต์ e-ticket พี ที เอ็ม แอปขับดีหรือแอปเป๋าตังก็ได้ครับ นอกจากเรื่องการขับขี่นะครับมีดราม่าการจอดรถด้วยที่ตำรวจสภ.แม่ปิงคิดค่าจอดรถคดีอุบัติเหตุหลายคนมองว่าโขกประชาชนครับวันเดียวเนี่ยคิดสามร้อยบาทจอดห้าวันคิดเจ็ดร้อยบาทล่าสุดตำรวจชี้แจงว่าไม่ได้ต้องการซ้ำเติมประชาชนและตำรวจไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียครับ หลังมีผู้โพสต์ภาพในกลุ่มสังคมออนไลน์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นภาพลานจอดรถแห่งนี้มีป้ายแบบนี้ครับเป็นลานจอดรถอุบัติเหตุที่สภ.แม่ปิงป้ายเขียนนะครับว่าราคาเริ่มต้น สามร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท ก็มีการตั้งคำถามว่าค่าจอดรถในคดีอุบัติเหตุทำไมแพงจังตำรวจน่าจะบริการประชาชนล่าสุดตำรวจสภ.แม่ปิงบอกว่าพื้นที่สภ.แม่ปิงมีจำกัดก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเช่าพื้นที่เอกชนสำหรับจอดรถคดีแต่ละเดือนก็คิดค่าเช่าไม่แพงมากสำหรับการจอดรถคดีอุบัติเหตุหากท่านใดไม่ประสงค์จ่ายหรือว่ามีเงินน้อยพนักงานสอบสวนก็จะช่วยดำเนินการแจ้งไปที่ลานจอดขอลดหรือขอให้งดเว้นค่าจอดให้ไม่ได้บังคับเก็บทุกรายยืนยันว่าไม่ได้ซ้ำเติมประชาชนตำรวจทุกคนไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือได้ผลประโยชน์ในเรื่องนี้แต่อย่างใดครับ แต่ที่เงินยังไม่ได้สักทีนะครับคือชาวบ้านกว่า ห้าสิบ คนทวงถามเงินค่าเวรคืนอสังหาริมทรัพย์โครงการแขวงทางหลวงชนบทของจังหวัดมุกดาหารผ่านมาเกือบแปดเดือนแล้วยังไม่จ่ายให้ชาวบ้านเขาเลยครับ ชาวบ้านกว่า ห้าสิบ คนรวมตัวกันที่สำนักงานแขวงทางหลวงชนบทมุกดาหารถือป้ายผ้าเขียนข้อความทวงถามเงินค่าเวรคืนอสังหาริมทรัพย์ครบตามสัญญาในโครงการเพื่อสร้างและขยายทางหลวงชนบทซึ่งขณะนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะครับยังไม่ได้เงินเวรคืนแต่อย่างใดทั้งๆที่ผ่านมาแล้วเกือบแปดเดือนตั้งแต่โอนกรรมสิทธิ์ให้กรมทางหลวงเรียบร้อยเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาและมีการทวงถามมาแล้วหลายครั้ง ด้านนายมงคลดัชนีผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทมุกดาหารบอกว่าทราบเรื่องการจ่ายเงินค่าเวรคืนที่ล่าช้าแล้วกำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่ว่าติดปัญหาส่วนไหนโดยกรมทางหลวงจะเร่งดำเนินการโอนเงินให้ชาวบ้านโดยเร็วที่สุดครับ ส่วนชาวบ้านที่ลพบุรีสุดจะทนนะครับมีกลุ่มคนใจร้ายโยนบุหรี่ให้ลิงปรากฏว่าพอลิงหยิบขึ้นมาโดนลวกมือพองได้รับบาดเจ็บวิ่งหนีไปคนกลุ่มนี้ก็หัวเราะชอบใจอย่างสนุกสนานไปดูคลิปครับ เจ้าลิงน้อยหน้าพระปรางสามยอดที่วิ่งเล่นอยู่นะครับมีคนจุดบุหรี่แล้วก็โยนลงพื้นเจ้าลิงก็ไม่รู้อะไรครับหยิบบุหรี่ขึ้นมาจับเล่นแล้วไปโดนที่ไฟทำให้ลิงตกใจทิ้งบุหรี่วิ่งหนีพร้อมกับถูมือไปมาด้วยความร้อนท่ามกลางเสียงหัวเราะชอบใจของคนถ่ายคลิปและกลุ่มเพื่อนคลิปนี้เลยครับกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักชาวบ้านที่ลพบุรีต่างก็ออกมารุมด่ารุมแช่งประณามถึงความไร้จิตสำนึกไร้ความปราณีต่อสัตว์ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับชาวบ้านบอกว่าขอร้องนักท่องเที่ยวอย่ารังแกลิงมันเลยนะครับมันดื้อมันซนตามสัญชาตญาณของมันนั่นแหละควรจะหยิบยื่นแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่งามเหมาะสมกว่าและยิ่งไปกว่านั้นอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายก็ได้ถ้าเกิดลิงเนี่ยเอาบุหรี่ขึ้นไปบนหลังคาไม้บ้านของชาวบ้านที่รายล้อมอยู่แถวแถวรอบเมืองลพบุรีแบบนี้อาจจะเกิดไฟไหม้ขึ้นได้เลยครับ มาดูเรื่องการเมืองกันบ้างนะครับว่าที่รัฐมนตรีป้ายแดงสามท่านเข้าทำเนียบรัฐบาลไปถ่ายรูปติดบัตรพร้อมกับยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดตามนโยบายของรัฐบาลครับ นายธนากรวังบุญคงชนะว่าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายสุนทรปานแสงทองว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายนฤทธิ์ขำนุรักษ์ว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยทยอยเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งเพื่อถ่ายรูปติดบัตรรัฐมนตรี หลังจากนั้นทั้งสามคนพร้อมกับนายกรัฐมนตรีก็เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณ โดยนายสุนทรบอกว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้มอบหมายเอาไว้ ในช่วงปลายสมัยไม่ได้รู้สึกกดดันในการเข้ารับตำแหน่งเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานท้องถิ่นมาก่อนไม่น้อยกว่า สี่สิบ ปีการทำงานก็มีลักษณะที่คล้ายกันครับ ต้องถามแฟนบอลกันหน่อยนะครับที่รอชมแมตช์เด็ดคืนนี้ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ว่ามีเสบียงตุนไว้หรือยังนะครับเพราะว่าทางฟู้ดแพนด้าแจกดีลเด็ดให้คุณได้ตุนเสบียงแบบไม่อั้นไม่ต้องออกไปซื้อเองเพียงสั่งผ่าน Panda Mart มีโปรดีๆลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะสั่งหรือจะตุนขนมขบเคี้ยวน้ำอัดลมฟู้ดแพนด้าก็พร้อมมอบความสะดวกสบายให้กับลูกค้าจัดส่งถึงที่บ้านเพื่อให้ไม่พลาดในช่วงจังหวะสำคัญของฟุตบอลโลกนะครับโดยมีโปรดีๆอย่างลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสั่งผ่าน Panda Mart บนแอปพลิเคชัน Food Panda หรือจะสั่งจากร้านค้าใน Shops ก็มีโปรซื้อคู่ถูกกว่า ลดกันให้ยาวๆเลยนะครับตลอดแคมเปญฟุตบอลตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้โปรดีขนาดนี้แฟนบอลที่อยู่หน้าจอจะพลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแมตช์เด็ดคืนนี้สั่ง Food Panda กันเลยครับ ปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศนะครับตอนนี้จีนเตรียมที่จะผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิดที่เข้มงวดหลังจากการประท้วงต่อต้านมาตรการนี้ลุกลามบานปลายไปในหลายเมืองแล้วก็ลามไปยังการขับไล่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วยครับ รัฐบาลจีนเตรียมผ่อนปรนมาตรการคุมเข้มการระบาดของโควิดโดยจะอนุญาตให้ประชาชนบางส่วนที่ติดเชื้อโควิดสามารถกักตัวที่บ้านได้รวมถึงสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุคนที่มีโรคประจำตัวเช่นเดียวกับกลุ่มเสี่ยงนะครับที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยจะได้รับอนุญาตให้กักตัวที่บ้านเช่นกันหากสภาพที่อยู่อาศัยมีความเหมาะสมตามข้อกำหนดของทางการจีน นอกจากนี้จีนจะหันไปสนับสนุนการใช้ชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองมากขึ้น ความเคลื่อนไหวในการผ่อนปรนครั้งนี้เกิดขึ้นหลังประชาชนในหลายเมืองใหญ่ๆทั่วประเทศลุกฮือขึ้นมาต่อต้านมาตรการดังกล่าวจนลุกลามไปถึงการขับไล่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงออกจากตำแหน่งด้วยครับ ส่วนช่วงหน้าต้องจับตาดราม่าการตบหน้าดาราหนุ่มนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรความคืบหน้าเป็นอย่างไรกลับมาฟังกันกับคุณทิชาพัชรวรรณครับ
วันที่คุณจะ insight หนึ่งวันที่คุณจะเซอร์ไพรส์ หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษกับการตีซี้เซเลบริตี้คลุกวงในไขทุกความลับไปกับแมทธิวดีนในรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเริ่มตีซี้หนึ่งเมษายนแล้วหนึ่งวันของคุณจะเปลี่ยนไป
แถวหน้าเรื่องความสวย แถวหน้าเรื่องความแกร่ง
ออกกำลังกายอย่างนี้สิบนาทีก็ถึงแล้ว
แถวหน้าเรื่องการลงทุน
โลกยุคนี้เราไปถึงคริปโตเคอเรนซี
พบรายการทอล์กสร้างแรงบันดาลใจไปกับสามสาว ไปพบกับมุมมองใหม่ของความเป็น lady The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า ทุกวันเสาร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
เจาะลึกแนวคิด
อ๋อ เราไม่รู้ว่าธุรกิจคืออะไรด้วยซ้ำ
เข้าถึงตัวตน
หนูก็ไปกราบขอร้องจ้างหนูเถอะหนูเอาวันยี่สิบบาทก็พอ
ค้นหาแรงบันดาลใจ
จ่ายเงินสด สามสิบ ล้านเธอ
สนับสนุนโดยดีน่าโทนิว น้ำเต้าหู้ออร์แกนิก ฟันโอ feel ไหนก็ได้ฟันต้องฟันโอ ดอกบัวคู่ รังนกไทย ยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ วันนี้มีข่าวบันเทิงที่น่าสนใจมาอัปเดตกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ อย่ารอช้ามาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ หลังจากที่พี่ม้าอรนภาค่ะได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วเรียบร้อย ล่าสุดวันนี้ทางคู่กรณีก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วค่ะ โดยนักแสดงหนุ่มในข่าวที่หลายคนสืบกันมานานนะคะ นั่นก็คือเอ็มนันทวัฒน์ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้แถลงกรณีถูกม้าอรนภาเนี่ยตบหน้ากลางห้างในประเทศเกาหลีใต้นะคะ ทางนี้หนุ่มเอ็มก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยยอมรับว่าโมโหค่ะ ก่อนจะขอโทษกันทั้งสองฝ่าย แต่ถึงแม้จะเคลียร์กันแล้วในใจก็ยังรู้สึกอยู่นะคะ ก็เลยตัดสินใจแจ้งความที่เกาหลี โดยได้ปรึกษาทนายความหลายคนค่ะสำหรับเรื่องคดีความในไทยยืนยันว่าจะฟ้องไม่ยอมความแน่นอนนะคะ พร้อมทั้งปฏิเสธความสัมพันธ์ชู้สาวด้วย เพราะว่ามองพี่ม้าเนี่ยเป็นเหมือนแม่เหมือนผู้ใหญ่ในวงการค่ะ
แน่นอนครับพี่ผมโดนตบหน้าผมรู้สึกว่ากลับมาจากร้านปูอาบน้ำแล้ววันนั้นผมก็นั่งคิดว่าผมทำอะไรไม่ดีขนาดผมโดนตบหน้าเลยเหรอกับอีกคำที่ว่าไม่กินปูแม่มาบอกว่าเอ็มแกต้องฟังนะถ้าแกไม่ฟังแกจะเป็นคนไม่ฉลาดอันเนี้ยผมได้ยินคำเนี้ยผมแบบอึ้งเลยเกิดมาในชีวิตไม่เคยมีพูดอย่างเงี้ยเลยแต่ผมไม่ได้เถียงนะผมยกมือไหว้บอกแม่ครับไม่เคยมีใครครับพูดคำนี้กับผมเลยนะถ้าแม่เห็นอะไรผมไม่ดีหรือแม่อยากสอนแม่สอนได้นะครับตำรวจไม่ได้ส่งให้ทนายอยู่แล้วครับพี่เพราะว่าตำรวจเกาหลีคุยกับผมยังคุยไม่ค่อยจะถูกเลยครับต้องเป็นผมส่งให้พี่ทนายอยู่แล้ว
ส่วนทางฝั่งของทนายตั้มนะคะที่เป็นคนเปิดประเด็นนี้ขึ้นมา ล่าสุดเจ้าตัวก็ประกาศจบหน้าที่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้คุยกับนักแสดงหนุ่มในข่าวแล้ว ด้านกรณีที่ม้าอรนภาเนี่ยอ้างว่าเป็นการแตะที่ใบหน้าไม่ได้ตบนั้น ทนายตั้มก็บอกนะคะว่าคนทั้งประเทศคงเห็นคลิปกันหมดแล้ว แต่ถ้าจะอ้างว่าแตะก็คือแตะสุดท้ายทั้งคู่จะไปกันดีดีกันหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยตนไม่อยากเป็นเครื่องมือให้ใครนะคะ ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่เสร็จสิ้นแล้วค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นนะคะสำหรับคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลค่ะ ที่วันนี้ได้เข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ หลังถูกเจ้าของลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ จากกรณีที่คุณณวัฒน์นะคะโพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลเกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลลูกค้าที่ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ค่ะ ก่อนถูกเจ้าของบริษัทแจ้งความดำเนินคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เรียกค่าเสียหายคุณณวัฒน์หนึ่งร้อยล้านบาทนะคะ ล่าสุดคุณณวัฒน์ก็บอกว่าตนได้รับผลกระทบจากการถูกฟ้อง ชื่อเสียงเนี่ยเสียหายค่ะ เตรียมแจ้งความกลับดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดสิ่งที่ฝ่ายแจ้งความนั้นไม่เป็นความจริงนะคะ ยืนยันว่าไม่รู้จักกับ ซี อี โอ คู่กรณี เคยเจอแค่ในงานอีเวนต์เท่านั้นค่ะ ส่วนข่าวนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงสาวแคทซอนยาด้วยนะคะที่ได้แจ้งฤกษ์ดีเตรียมเข้าพิธีวิวาห์ในปีหน้าค่ะ หลังจากมีข่าวดีว่าแฟนหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการขอนักแสดงสาวแคทซอนยาแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะคะล่าสุดสาวแคทก็อัปเดตถึงงานมงคลค่ะโดยเจ้าตัวบอกว่าฤกษ์ดีเนี่ยคือเดือนมีนาคมปีหน้าตอนนี้กำลังเตรียมงานกันอยู่ทุกอย่างก็ราบรื่นดีค่ะว่าที่เจ้าบ่าวก็สนับสนุนทุกอย่างเลยทีเดียวกอสซิปสตาร์บันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวแคทด้วยนะคะ มาต่อกันที่ข่าวดีของคนมีฝันกันบ้างนะคะกับรายการเรียลิตี้สุดร้อนแรงเลยกับ Hot Young Star Unbox นั่นเองค่ะซึ่งก็ได้ผู้ผ่านเข้ารอบสุดท้าย แปด คนแล้วเรียบร้อยค่ะ เดินหน้าเฟ้นหาว่าที่ดาวดวงใหม่มาประดับวงการนะคะกับโปรเจกต์พิเศษ เรียลิตี้สุดร้อนแรง Hot Young Star Unbox ค่ะที่ได้เปิดโอกาสให้คนที่มีฝันเนี่ยได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงซึ่งมีผู้ที่ผ่านคัดเลือกเข้าสู่รอบแรกจากผู้สมัครทั้งหมดกว่า สามร้อย คนเลยนะคะเหลือ ยี่สิบเก้า คนไปแล้วล่าสุดก็ได้หนุ่มสาวเซ็กซี่ตรงตามคอนเซ็ปต์ แปด คนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบเพื่อร่วมรายการแล้วค่ะ
หลังจากการที่เราได้ แปด คนวันนี้แล้ว เราจะต้องพาเขาเข้าแคมป์เพื่อทำภารกิจบางอย่างเพื่อที่จะเก็บคะแนนเขา หลังจากที่ได้ แปด คนน้องๆไม่ต้องกังวลเลยคือน้องไม่ได้คัดออกอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะใช้วิธีสกอร์น้องๆไปเรื่อยๆว่าใครที่จะเหมาะที่จะได้รับบทสำคัญในเรื่อง My Sex Doll ภาคสองนะคะ
งานนี้หนุ่มสาวแปดคนสุดท้ายที่ได้รับเลือกนั้นจะเป็นใครนะคะติดตามได้ในรายการ Hot Young Star Unbox แกะกล่องดาราหน้าใหม่ไฟแรงเร็วๆนี้ทาง Monomax ค่ะ ปิดท้ายวันนี้นะคะอยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับเตียงที่จะนั่งจะนอนก็สบายมากๆปรับได้ถึงสี่ระดับเลยทีเดียวจะสบายขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมี Ultra Bed ครับ เตียงนอนพับได้ สี่ ขา สี่ ระดับ เลือกปรับได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โอ้โห คุณผู้ชมสามารถนำไปนอนดูทีวี เล่นโทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่อ่านหนังสือได้สบาย ๆ เพราะว่าเรานี่แถมไปเลยครับ เบาะรองนอนสี two-tone ฮะ มาพร้อมกับหมอนรองคอที่สามารถปรับเลื่อนได้แบบนี้ และยังมีกระเป๋าข้างฮะ ใส่ทั้งหนังสือโทรศัพท์นะครับ มาดูโครงสร้างกันหน่อยครับ มีขาเตียงถึง สี่ ขา นี่เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดู ไม่กระดกเลยนะครับ ออกแบบมาดีจริง ๆ ครับ สามารถพับเก็บง่าย ไม่เปลืองพื้นที่ช็อปตอนนี้ Ultra Bed เตียงนอนพับได้ สี่ ขา สี่ ระดับครับ พร้อมกับหมอนรองคอกระเป๋าข้าง และยังมีเบาะรองนอนสี two-tone หนานุ่ม ยังไม่พอครับ เราแถมฟรีโต๊ะสนามพับได้อีก หนึ่ง ชุด รวมมูลค่าทั้งสิ้นแล้ว สามพันแปดร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก
อยากจะนั่งอยากจะนอนก็สบายมากๆ แถมพับเก็บนะคะ เอาใส่รถไปเที่ยวได้ด้วย ยังไงมีติดบ้านไว้สักตัวสองตัวน่าจะดีนะคะ รีบโทรกันได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวบันเทิงที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ คุณพบเอก
ครับขอบคุณนะครับ คุณทิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับ ช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิง ผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชราวันค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกัน